เรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจสาวชาวกัมพูชาที่โด่งดังในโลกออนไลน์ และประสบความสำเร็จมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับ Miss Sam Sokneath CEO แบรนด์ Naafah ที่ได้นำสารสกัดจากโรงงานญี่ปุ่น Ichimaru สร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์ให้โด่งดังและเป็นที่รู้จักในประเทศกัมพูชา ได้ร่วมมือ MOU กับคุณวาสนาอินทแสงหรือคุณเมย์ CEO REVOMED โรงงานให้บริการแบบครบวงจรสำหรับผู้ที่ต้องการผลิตครีมเครื่องสำอางสินค้าเพื่อสุขภาพและความงาม อาหารเสริมทุกรูปแบบ จับมือกับ Ichimaru ฟาคอสเข้าร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับทางแบรนด์ Naafah ในครั้งนี้ค่ะ
ថ្ងៃហ្នឹងមានអារម្មណ៍ថាសប្បាយចិត្តខ្លាំងហើយក៏អរគុណដល់បងបងទាំងអស់គ្នាขอบคุณค่ะ
<laughs> เขาจะบอกว่าเขาตอนเนี้ยเขาอะตื่นเต้นและเขาก็ดีใจมากๆที่ได้เจอพี่ๆทุกคนเขาแบบไม่เคยได้จด MOU ที่เป็นทางการแบบนี้เลยก็เลยรู้สึกแบบตื่นเต้นพูดอะไรไม่ออกนิดนึง
ខ្ញុំធ្វើ product ជាមួយក្រុមហ៊ុន REVOMED នេះគឺខ្ញុំធ្វើជាលក្ខណៈសេរ៉ូមព្យាបាលស្បែកមុខជាមួយនឹង night cream ប្រភេទ night cream ដែលចិញ្ចឹមស្បែកមុខនិងព្យាបាលស្បែកមុខ
เนี่ย เขาตอนนี้เขากำลังจะลงเกี่ยวกับแบบครีมบำรุงหน้าเกี่ยวกับ night cream กับเซรั่มค่ะโดยที่แบบเขาเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องที่แบบดูแลผิวหน้ามากๆที่จริงอะแบรนด์ของเขาอยู่ในการตลาดอะนานแล้วแต่ว่าเขาอะหาบริษัทที่แบบสามารถ support อะไรที่เป็นดีที่สุดสำหรับเขาให้ได้เนี่ยคือเขาต้องแบบเลือกมากๆเลยค่ะเขาก็เลยแบบเลือกที่มาที่รีโมทเพื่อจะจดสัญญาในวันนี้
ค่ะคุณเมย์อย่างไรบ้างคะวันนี้ได้จับมือกับทางแบรนด์
จริงๆ รู้จักน้องมานานค่ะ เขาดังในตัว body ที่เขาทำอยู่ตลาดกัมพูชา
อืม
น้องเนี่ยปังมากนะคะ เราก็เรียกว่าน้องดาเนี่ยค่ะมาดามดาเนี่ยเขาเป็นคนที่ปังอยู่แล้วก็ support น้อง เพื่อที่จะแบบโอเค อยากจะทำอะไรที่มัน challenge คือน้องเนี่ยขายมานาน แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ดัง แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเรียกว่าอยากจะการจะออกอะไรสักอย่างเนี่ยเขาต้องมีความมั่นใจ เพราะว่าลูกค้าเขาเยอะ เรียกว่าเป็นตัวท็อปของประเทศกัมพูชา วันนี้โจทย์ที่ได้ก็คืออยากได้เป็นสกินแคร์ที่มี innovative ingredient เราก็เลยได้ตัว combination 30 ตัวจาก Ichimaru ฟาคอสเนี่ยค่ะ ซึ่งเรียกว่าตัวนี้คือตัว Clear Bronze ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ช่วยในเรื่องของการลดเม็ดสีได้ดีมากๆ เพราะมันมีงานวิจัยนะคะ support นะคะในเรื่องของประสิทธิภาพและประสิทธิผล แล้วเราเลือกสารตัวนี้มาใส่ในสกินแคร์ของ Naafah ค่ะ
We are very happy to work with Naafah from Cambodia together with REVOMED to develop this Cosmetic for her. We actually made a very perfect 10-in-1
Yeah.
active for the total whitening ingredient for her.
បើខ្ញុំវាយទីផ្សារនៅខាងប្រទេសខ្មែរសិនដើម្បីឲ្យប្រជាជនខ្មែរបានប្រើផលិតផលសិនខាងថៃយើងគិតមើលសិន
Yeah.
ថាមិនដែរប្រជាជនខ្មែរពេញចិត្តអត់ប្រជាជនថៃពេញចិត្តអត់អីចឹងចា
ที่จริงอะเขาวางแผนการตลาดว่าเขาอะจะขยี้การตลาดฝั่งกัมพูชาก่อนโดยที่เขาเป็นเจ้าของแบรนด์ดังที่ฝั่งกัมพูชาอยู่แล้วเสร็จแล้วก็ตอนนี้เขากำลังศึกษากับทีมของนูแล้วก็ทีมของพี่เมวัสนาว่าเราจะตีการตลาดฝั่งไทยแบบไหนโดยที่เรามีสินค้าที่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็กังวลว่าเขาไม่เคยตีการตลาดฝั่งไทยของเราซึ่งไม่ต้องเป็นห่วงเลยโดยที่เรามีแบบมืออาชีพอย่างพี่เมวัสนาได้เองก็อยู่ในประเทศไทยประมาณ8ปีแล้วในการตลาดพี่น้องอาจจะรู้จักดามาในแบบพอสมควรค่ะเพราะฉะนั้นการตลาดของน้องกับสินค้าที่ดีแบบนี้ไม่ต้องห่วงเลยพี่น้องเปิดใจลองใช้ได้เลย
ต้องบอกว่าสำหรับกลุ่มกัมพูชาสำหรับเมย์มองว่าให้เขามั่นใจในตลาดที่เขาถือก่อน และถ้าเขาจะขยายผลมากลุ่ม เพราะว่าเอาตรงๆนะคะ 6 ล้านคน เมย์ว่าเขาน่าจะเจาะกลุ่ม Cambodia in Thailand นี่แหละ 6 ล้านคนที่ register แต่ยังไม่ register อีกเยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมย์ว่ากลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่น่าสนใจ เพราะว่าด้วย character ด้วยภาษาเดียวกันหรือคนที่เขาติดตามฐานแฟนกันอยู่แล้วเนี่ยเมย์ว่าต่อยอดได้ง่าย ก็อยากให้เขาเจาะกลุ่มที่เรียกว่า target group ตรงนี้ก่อน เพื่อขยายผลสำหรับลูกค้ากัมพูชาเนาะที่อยู่ในประเทศไทย แล้วก็ได้ส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าค่ะ
ចង់អរគុណដល់បងប្អូនទាំងអស់ដែលគាំទ្រផលិតផលខ្ញុំមករហូតហើយក៏ចង់និយាយថាសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងជួយគាំទ្រផលិតផលថ្មីរបស់យើងព្រោះអីវាជួយស្បែកមុខយើងខ្លាំងយល់ទៅគឺតេស្តមកយូរហើយអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាបងប្អូនបានប្រើឲ្យស្អាតទាំងអស់គ្នា។
เนี่ยเขาอยากจะฝากบอกว่าขอบคุณไปถึงพี่น้องกัมพูชาทุกๆคนที่ support เขามาตลอดแล้วก็อยากจะฝากให้เปิดใจอุดหนุนสินค้าใหม่ของเขาเพราะว่าสินค้าตัวเนี้ยเขาได้ทดลองแล้วก็ test มานานมาก มากประมาณ7-8เดือนละมั้งว่าจะตัดสินใจว่าจะทำตรงนี้ออกมาเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขารับประกันว่าสินค้าตัวนี้ดีแน่นอนค่ะ
So the active ingredient used for this cosmetic for Naafah is actually took us about more than 4 years to make. This is actually a combination of all the ingredients that we have studied that would support for a beautiful white skin. And this is actually clinically tested and made in Japan product for them.